ราศีกันย์ ครึ่งเดือนหลังตุลาคมกับห้าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคม เนื่องจากมีดาวโคจรรายเดือนขยับย้าย นอกจากนี้ที่ผ่านมาดาวพฤหัสก็เพิ่งย้ายหมาดๆในวันที่สอง ส่งผลอย่างไรนั้น ชาวกันไปรับฟังกันได้ค่ะ สำหรับดวงดาวครึ่งเดือนหลัง ก็เป็นช่วงที่มีดาวขยับหลายดวง ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ และดาวประจำตัวของชาวกันก็คือ ดาวพุธนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีการย้ายสองครั้ง คือ ยี่สิบสี่ ตุลาคม และ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถือเป็นความผิดปกติของดาวประจำตัว นอกจากนี้ก็เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเพิ่งย้ายไปเข้าสู่ภพลาภะ ดังนั้นในความหมายการตีความภาพรวมดวงดาวส่งผลในเหตุการณ์แรกที่จะเกิดขึ้นนะคะ ชาวกันก็จะมีโชคจากเรื่องของดาวพฤหัสที่โคจรเข้าสู่ภพเรือนลาภะด้วยกำลังแรง ถือว่าเป็นเรื่องราวโชคดีของชาวกัน โดยเฉพาะเรื่องการเกื้อหนุนอุปถัมภ์ โชคดีของการได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศตรงข้ามคู่ครอง หรือว่าช่วงนี้เป็นได้ที่เรื่องลูกค้า คู่ค้าคู่สัญญามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชาวกัน ในเชิงให้รับผลได้นะคะ เงินทองของชาวกันช่วงนี้จะมีมาพร้อมกับเรื่องราวเครือญาติครอบครัวด้วย เนื่องจากเป็นจังหวะที่อาจจะได้รับเงินก้อน โชคลาภที่ได้มาก็คือมาจากคนรอบตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองนะคะ เรื่องหุ้นส่วน เรื่องของการใช้ทรัพย์สินของครอบครัว โครงการที่ทำร่วมกับคู่ครอง หรือว่าช่วงนี้ก็มีเหตุที่เกี่ยวข้องกับลูกค้า การเซ็นสัญญาต่างๆได้ อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวกันก็จะมีความแรงของดาวพฤหัส ซึ่งเป็นความหมายเชิงพันธุ ก็คือเรื่องราวการได้กำไรจากเรื่องสินทรัพย์มรดกค่ะ มีคนมาเกื้อหนุน ผลักดันให้มันเกิดความคล่องตัว เชิงการเงินได้ที่อยู่ที่อาศัยที่ดีนะคะ หรือก่อเกิดความลงตัว เรื่องราวของบ้านช่อง เรื่องอสังหาริมทรัพย์ เรื่องสวนไร่นาต่างๆ ก็คือหาประโยชน์ได้ ความสบายใจจากเรื่องทรัพย์สินขนาดใหญ่ได้ เป็นจังหวะการลงตัว บางท่านได้บ้านใหม่รถใหม่ หรือได้ความสะดวกจากสิ่งเหล่านี้ในเชิงใช้ทำมาหากินก็ได้ นอกจากนี้อีกความหมายหนึ่งก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับครัวเรือนเยอะขึ้นเลย เนื่องจากดาวพฤหัสเขาเป็นเจ้าเรือนพันธุ ก็คือเครือญาติครอบครัว ดังนั้นบางท่านชีวิตติดครอบครัวนะคะ อยู่บ้านมากขึ้น หรือมีเหตุกิจกรรมไปเกี่ยวข้องกับครอบครัว ภูมิลำเนาได้นะคะ เหตุการณ์ที่สองค่ะ เป็นเรื่องราวภาระที่ผูกพันทางใจ แล้วก็เรื่องราวที่คิดอ่านเชิงการเงินนะคะ เป็นช่วงที่ดาวศุกร์ก็เป็นนิดด้วย นิดทั้งโหราศาสตร์ ก็คือมาตรฐานที่ไม่ค่อยแข็งแรง ถือว่าชาวกันจะมีความรู้สึกว่ามีมาเรื่อยๆ หาได้นะคะ เป็นจังหวะที่บางทีมีคนให้เงินเราแบบแปลกๆด้วย แต่ชาวกันก็จะเก็บเงินไว้ไม่ค่อยอยู่ เนื่องจากดาวศุกร์ที่ทับลัคนา ก็มักดึงดูดภารกิจอย่างที่บอกผูกพันทางใจ บางครั้งก็เป็นเรื่องลูกหลานบริวาร อยู่ๆเราก็อยากจะซื้อข้าวของให้คนที่เรารัก หรือมีคนมาปรึกษาหารือ แล้วเขาทำให้เรารู้สึกอยากช่วยเหลือก็ได้ นอกจากนี้ชาวกันอาจจะมีภาระกังวลเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการจัดการแจง การจัดแจงตัวเลขก็ได้ หรือบางคนมีงานการเกี่ยวข้องกับตัวเลข ข้อมูลการจัดเรียง ช่วงนี้จึงเป็นได้ที่จะปวดหัววุ่นวาย เกี่ยวกับเรื่องตัวเลข งบประมาณการเงินได้นะคะ ระมัดระวังเรื่องราวประเภทวิตกกังวล เรื่องเงินที่บางทีมันมากเกินไปด้วย เนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวพระเกตและดาวมฤตยูกระตุ้นภพเรือนสุภะ ก็คือคิดไปยังเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะ เอาเรื่องอดีตมาคิดใหม่ก็ได้ เรียกว่ามันเป็นความฟุ้งซ่าน และมักเกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน ผลประโยชน์ หรือสิ่งที่เราคิดไม่ตก ช่วงนี้ก็เป็นได้ที่จะคิดวกวน เรื่องเงินเงินทองทอง มีรายจ่ายที่ไม่ค่อยได้วางแผน บางทีมาจากตัวเรา เช่น เรื่องหยุกยาการเดินทางเกิดขึ้น หรือมีรายจ่ายจากเรื่องคนรอบตัว หยิบยืมขอความช่วยเหลือ บางทีก็ใจอ่อน หรือว่ามีเหตุให้ชาวกันใช้เงินไปกับเรื่องการกุศลจิตอาสา หรือเกิดความสงสาร บางอย่างทำให้ควักเงินใช้บ่อยก็ได้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรื่องอาหารการกินนะคะ ต้องระวัง เพราะว่าดาวศุกร์ก็จะเป็นเรื่องพวกนี้ บางทีเราเสียเงินเสียทอง หวังว่าจะได้รับประทานอาหารอร่อย บางทีก็เจอของไม่ค่อยดีนะคะ ไม่สมราคา ของไม่ตรงปกได้ ช่วงนี้จะช้อปปิ้งใช้จ่าย ต้องดูให้ดี สำหรับในเหตุการณ์ที่สามค่ะ เป็นช่วงที่มีเหตุให้ชาวกันมีการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงทั้งความคิด ความเชื่อ ความศรัทธาต่างๆได้ เนื่องจากดาวพระเกตและดาวมฤตยูไปอยู่ในภพเรือนสุภะค่ะ เป็นช่วงที่ชาวกันมีระบบความคิด หรือหลักการดำเนินชีวิตที่ยึดถือมาตั้งแต่อดีต หรือทำอะไรซ้ำๆเดิมๆมานานนะคะ ช่วงนี้ก็มีเหตุให้เราต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นความคิดเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนความเชื่อ หรือบางท่านมีจังหวะการปรับเปลี่ยนเรื่องความชอบด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาการเมือง หรือแม้แต่ทัศนคติที่มีต่อโลกนี้ เนื่องจากจะมีเหตุ เหตุการณ์ทำให้ชาวกันเปลี่ยนแปลงจากเดิม เช่นเรารู้สึกว่าสิ่งเดิมไม่ค่อยน่าเชื่อถือไม่โอเค ก็จะปรับพฤติกรรมไปทำเรื่องราวใหม่ๆนะคะ อยู่ๆมีความปรารถนาแรงกล้าที่จะเดินทางก็ได้ บางท่านไปปลีกวิเวก ไปปฏิบัติธรรม บางอย่าง หรือไปแสวงหาความสงบ เรียกว่าจะมีลักษณะการเดินทางไปยังที่ไกล หรือบางท่านก็ต้องการไปท่องเที่ยว เนื่องจากเวลาให้ตัวเองบ้าง เป็นจังหวะที่ค้นพบตัวเองในรูปแบบใหม่ที่ไม่คาดฝันได้ นอกจากนี้เป็นลักษณะการยกระดับทางปัญญาความคิด ความรู้ เช่นไปเรียนต่อ กลายเป็นคนที่มีมุมมองกว้าง และไม่ยึดติดกับกรอบเดิมๆอีกต่อไป นอกจากนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเชิงอายุก็ได้ บางท่านก็เปลี่ยนจากวัยรุ่นเป็นวัยกลางคน กลางคนเป็นวัยผู้ใหญ่ ทำให้ช่วงนี้ชาวกันเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงความคิด ทัศนคติที่ค่อนข้างมาก เนื่องจากดาวพระเกตและดาวมฤตยูมากระตุ้นด้วยนะคะ สำหรับในเหตุการณ์ที่สี่ค่ะ จะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการแก้ไขปัญหา เรียกว่าก่อเกิดความเชี่ยวชาญทางด้านการจัดการในเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น เนื่องจากดาวอังคารของชาวกันนะคะ โคจรย้ายวันที่ ยี่สิบหก แล้วมีกำลังเป็นเกษตราธิบดี ทำให้ชาวกันอาจจะมีเหตุไปเกี่ยวข้องกับการจัดการ เช่นเรื่องราวมรดกสินทรัพย์ พินัยกรรม ตัดสินใจเรื่องประกัน การต่ออายุต่างๆ หรือแม้แต่เรื่องภาระหนี้สินที่มีเหตุให้ต้องจัดการ จัดแจงในช่วงนี้ เรียกว่าเราจะเป็นคนสำคัญที่มีคนมาปรึกษาก็ได้ หรือมันมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องเข้าไปจัดการจัดแจง โดยเฉพาะเรื่องดังกล่าวได้นะคะ นอกจากนี้การสื่อสารของชาวกันช่วงนี้จะส่งผลในเชิงแก้ไขปัญหาได้ดี เนื่องจากดาวอังคารก็เป็นดาวกล้าแข็งขยัน ทำให้ชาวกันก็เกิดความสามารถมีพลังกำลังวังชาที่ดีขึ้น นอกจากนี้ก็เป็นคนที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ และเป็นที่นับถือของคนรอบตัวในช่วงนี้นะคะ สำหรับในเหตุการณ์สุดท้ายค่ะก็เป็นเรื่องความวุ่นวาย เรื่องงาน และเรื่องของตัวตนด้วย เนื่องจากดาวพุธนะคะ ดาวประจำตัวของชาวกันจะโคจรวิปริต ยี่สิบสี่ ตุลาคม แล้วก็ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ก็คือย้ายไปย้ายมา ถือเป็นความไม่ปกติของดาวประจำตัว สำหรับดาวพุธนะคะ เมื่อเขาผันผวนก็จะส่งผลกับตัวตน ซึ่งก็มีความปั่นป่วนเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเรื่องการสื่อสาร ช่วงนี้เรื่องเงินเงินทองทอง ชาวกันต้องดูให้ดี เพราะบางทีเราก็จัดการจัดแจงหลายสิ่ง แล้วก็มีรายจ่ายเข้ามาด้วย ทำให้เกิดการตกหล่น ผิดพลาดง่าย เป็นจังหวะที่เกิดการตัดสินใจสำคัญในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน หรือจะเปลี่ยนแปลง งานจะลงทุน หรือจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวที่อยู่อาศัยต่างๆแต่ก็จะเป็นไปด้วยความลังเล หากข้อมูลคิดไปคิดมาซ้ำแล้วซ้ำอีก เนื่องจากดาวเขาวกวนในช่วงท้ายๆเดือน การงานของชาวกันช่วงนี้เป็นเชิงแปลกๆได้ เช่นงานมักจะทำให้เสร็จในครั้งเดียว แก้ไขบ่อย หรือว่ามีลักษณะการตีกลับเชิงการงาน ทำให้เราทำซ้ำไปซ้ำมาบ่อยขึ้น นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของความเหนื่อยล้าทางความคิดด้วยเรียกว่าใช้สมองมากก็จะเหนื่อย อ่อนเพลีย อยากพักผ่อนในบางครั้ง เนื่องจากดาวพุธก็เป็นเรื่องของสติปัญญา ไหวพริบปฏิภาณ เป็นช่วงที่ใช้เงินนะคะ กับเรื่องเทคโนโลยีได้ ไม่ว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง ข้าวของในบ้าน เนื่องจากมันเสื่อมมันเสีย หรือว่าปรับปรุงเรื่องระบบส่งสัญญาณ ชาวกันนะคะระมัดระวังเรื่องเอกสารเชิงการเงิน ช่วงนี้เป็นได้ที่บางครั้งจะได้รับเงินแต่วุ่นวายเรื่องเอกสารก่อน หรือการไปเกี่ยวข้องกับเอกสารพวกบัญชีสเตทเมนต์ การยืนยัน หรือว่าการลงทะเบียน เนื่องจากดาวคู่การสื่อสารไปอยู่ในภพเรือนการเงิน แล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นลักษณะไม่ค่อยดีทางดวงดาว ทำให้บางทีมันก็เป็นเรื่องยุ่งยากก่อนที่จะได้เงินได้รับผลนะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายก็เป็นเรื่องราวเชิงสุขภาพ ชาวกันถือว่าช่วงนี้ดาวประจำตัววิปริต ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพ มันก็จะแปรปรวน ดาวศุกร์เป็นทับลัคนา และดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนมรณะ เป็นเกษตราธิบดี สิ่งที่ชาวกันยึดถือไว้ช่วงนี้ แล้วหลายๆสิ่งก็จะดีขึ้น ก็คือความเครียด อย่าวิตกกังวลมาก อะไรที่เป็นเชิงแก้ไขได้ ก็รีบทำนะคะ อะไรที่เป็นเชิงความวิตกกังวล ให้พยายามอย่าเอามาใช้ เพราะจะเป็นบ่อเกิดแห่งโรคภัย หาเวลาพักผ่อน ปิดสวิตช์ชีวิตบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการปลีกวิเวกนะคะ หาจุดสงบ หรือเอาจิตใจและตัวตนไปอยู่ในธรรมชาติบ้าง ก็จะทำให้ชาวกันมีสุขภาพดีขึ้นแบบองค์รวม เนื่องจากบางครั้งสุขภาพโรคภัยแปลกๆ ก็เกิดขึ้นจากเรื่องความเครียดวิตกกังวล บางทีก็พานอนไม่หลับนะคะ หรือกินไม่อร่อยไปด้วยเลย ช่วงนี้ชาวกันก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิต เรื่องของชีวิตความคิดและจิตใจเป็นหลักนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ชาวกันทุกท่านนะคะ โชคดีโชคเฮงกันทุกท่าน แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ